สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Smile Radio นะคะ เจอกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงเวลา เก้านาฬิกานะคะ สิบนาทีจนถึงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ กับสวทนราธิวาสนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับดานิชกันเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงรายการ Smile Radio ช่วงวันจันทร์วันทำงานของคุณผู้ฟังแบบนี้นะคะ และนอกจากนั้นก็เป็น เอ่อ วันทำงานหลังจากหยุดยาวไปถูกต้องนะ วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หยุดยาวกันไป สาม วันนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือหลายๆท่านไปสอบกันถูกต้องไหมคะ ก็อาจจะเดินทางกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นนิดนึงนะคะ หรือว่าช่วงที่ขาไปเนาะก็เยอะเหมือนกันเนาะ เห็นโพสต์กันหลายคนมากเลยว่ารถติดกันยาวเหยียดเลยนะคะ น่าจะ เอ่อ ส่วนตอนขากลับเนี่ย บางคนก็อาจจะ ลาต่อใช่ไหมไปเที่ยว เพราะว่าบางคนไม่ได้สอบในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะไปสอบตรังมั่งสตูลมั่งพัทลุงบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ อ่า ถือโอกาสลาพักผ่อนไปเลย ก็ดีเหมือนกันนะคะ ชาร์จแบตกันไปให้เต็มที่เลยเนาะ แล้วก็ค่อยกลับมาเริ่มการทำงานกันใหม่เนาะ ส่วนใครที่เดินทางวันนี้ก็ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อ บ้านเรานะคะ ในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ย เริ่มที่จะมีฝนลงมาอีกแล้วนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีฝนบ้างประปรายเนาะ ไม่ได้ถึงกับว่าตกหนักทั้งวันทั้งคืนเนาะ ซึ่งทาง เอ่อ สถาน อ่า สถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสเขาก็ได้ออกประกาศเตือนกันมานะคะ โดยนายเราะมันคานนะคะ โอราสมณีนะคะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสก็พูดถึงเรื่องสภาพอากาศเช่นเดียวกันนะคะ ว่าทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศระดับปานกลางนะคะ ระยะปานกลางนะ สำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน หรือมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะคะ ช่วงของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม ส่วนในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมจะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันนะคะ ตลอดช่วงนะคะ เอ่อ นอกจากนี้นะคะ ทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเกาะบอร์เนียวก็จะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างจะต้องระวังอันตรายนะจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ แล้วก็ ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนตอนล่างนะคะควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงของวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้นั่นเองนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะทางอุตุนิยมวิทยา ก็ได้มีการออกประกาศนะคะจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่หนึ่งนะคะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะใกล้เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะคะเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียส่งผลให้ในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะตอนล่างเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะแล้วก็ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะขอให้ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนตกสะสมนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งได้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะโดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเลยนะคะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดนะคะประกาศณวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกานั่นเองนะคะนี่เป็นประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะอาจจะต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดกันหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็จะมีฝนเริ่มมาแล้วนะคะบางวันก็ตกเช้าเย็นบางวันก็ตกแค่ตอนเย็นแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยที่นราธิวาสนะคะ ช่วงที่ดานิชเดินทางมาทำงานเนี่ยก็มีฝนโปรยปลายมาแล้วด้วยนะคะอาจจะทำให้หลายๆท่านที่กำลังเดินทางอยู่นะคะก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการขับรถขับรากันด้วยกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็ฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าดานิชมีเรื่องอะไรนำมาฝากกันอีกนั้นติดตามกันได้ในช่วงของรายการ Smile Radio ค่ะ
เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ เก้า